สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้จะมาสอนท่า Palm Spin นะครับ ซึ่งวันนี้เรามีแขกรับเชิญเป็นนักแสดงคิวบูพี่เบนซ์นะครับ ก็วันนี้พี่เบนซ์จะมาเป็นคนสอนท่า Palm Spin วันนี้ผมไม่ได้สอนให้พี่เบนซ์เขาสอนนะครับ ซึ่งเราไปดูกันดีกว่าว่าท่า Palm Spin เป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ
โอเควันนี้เราจะมาสอนท่า Palm Spin นะครับ มันทำยังไงใช่ไหมครับ ถ้าเกิดคนเริ่มครั้งแรกใหม่ ๆ เลยก็คือ วางมือ ไว้เป็นแบบนี้ฮะ วางเพื่ออะไร ให้มันเป็นจุดศูนย์กลางครับผม ถ้าเกิดเราไม่วาง เราจะกระโดดยังไงล่ะ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราวางแล้ว ขั้นตอนที่2คือ ฝึกกระโดดขึ้นครับ กระโดดเป็น3จังหวะ อันที่1คือฝึกกระโดดแบบนี้1ลง ดูใหม่นะครับ1ลง อันที่2ก็คือ เพิ่มรอบ ดูใหม่นะครับ อันที่3ก็คือ เราเอามายืนแบบ ใกล้ๆเลย อย่างนี้นะฮะ แล้วก็ลง ดูใหม่นะครับ ลง คราวนี้ ถ้าเพื่อนคนไหนทำได้แล้ว เราลองทำแบบทีเดียวเลย โดยการ ทำให้ศอกตึงเกร็งข้อไว้ แล้วมือนี้เป็นตัวช่วยปัด เพื่อ กรณีอย่างเช่น ตูดลงอาจจะเจ็บได้ แต่ถ้าเกิดเรา งอข้อศอก1 2 3งอข้อศอกเป็นไง น่าจะทิ่มพื้นนะฮะ เพราะฉะนั้น ศอกตึง มือขวาช่วยปัด แล้วก็กระโดดทีเดียว
เอาละครับสำหรับท่า Palm Spin ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอบคุณพี่เบนซ์ที่มาสอนท่า Palm Spin ให้เราในวันนี้นะครับ ซึ่งพี่เบนซ์เขาก็มีchannel ของเขานะครับ ใครสนใจก็สามารถไปติดตามกันได้
ชื่อ channel นะครับ Biker Z900 เว้นวรรค Action นะฮะ
นะครับ เดี๋ยว channel ผมก็ใส่ไว้ในคำบรรยายใต้คลิปนะครับ ใครสนใจก็เข้าไปที่ลิงก์ได้เลย วันนี้ก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมมาเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ